មកកម្លាំងប៉ានាងស្រីបញ្ឆតបងមកកម្លាំងពេលដើមเคยប្រាប់ថានាងស្រឡាញ់បងយ៉ាងខ្លាំងនាងគឺអោយความหวังបងស្អប់តែឬប្របងវាប្រមិនជាបបើមកកង្ហក់ថាស្រឡាញ់ធ្វើឲ្យបងលំមើស្អប់តើស្រីកង្ហក់នាងធ្វើឲ្យបងស្រឡាញ់ធ្វើអូយ <laughs> โอ้เอาแค่นี้แหละนะครับ ผลงานเพลงมอดกำลังนะฮะเป็นผลงานเพลงที่เคยโด่งดังเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วของกระผมเองนะฮะรกตำไรนะฮะ <laughs> แนะนำมาจาก ห้างแนะนำมาจากหุ้นส่วน MM ครับหนุ่มดาวชาวเมืองช้างแนะนำมาก็จัดให้แล้วเด้อหุ้นส่วน MM <laughs> สวัสดีครับนะสำหรับแฟนเฟซบุ๊กนะครับของ Pakorn Rodban แล้วก็ลูกค้าพร้อมทาง FC ที่น่ารักนะครับทุกท่านเลยของ Pakorn Rodban อำเภอกระสังครับนะฮะวันนี้ก็พบกับการไลฟ์สดรถสวยของกระผมในช่วงบ่ายอีกแล้วครับท่านนะฮะวันนี้ก็อาจจะพบกันล่าช้าทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะเนื่องจากว่า ด้านหน้าเต็นท์รถของเรามีการทำถนนใหม่ปรับปรุงถนนนะฮะ ขุดคลอง เพื่อเอาไปถมถนนขุดถนนไปถมคลอง <laughs> นะครับก็เลยทำให้พื้นที่ในการไลฟ์สดนั้นลำบากยากเย็นเหลือเกินวันนี้นะครับก็เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่า ยังไงก็ได้พบกับพ่อแม่พี่น้องลูกค้าที่น่ารักของเราอยู่แล้วนะครับให้หายคิดถึงกันเนาะ <laughs> วันนี้ผมมีรถเก๋งเข้ามาใหม่ๆอีกแล้วนะฮะมาจากขอนแก่นครับที่ผมพูดเมื่อวานว่าจะรอไลฟ์สดรถสวยๆที่มาจากขอนแก่นแต่เมื่อวานมาไม่ทันนะครับก็เลยได้มาไลฟ์กันวันนี้นะครับสดๆร้อนๆยังไม่ได้แต่งเติมอะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นรถเก๋งรถบ้านมือเดียวที่เจ้าของขายให้โดยตรงไปรับมาจากขอนแก่นเมื่อวานไปซื้อกันสดๆเลยนะครับนะฮะก็เอามาไลฟ์ให้ท่านดูก่อนรถเก๋งยี่ห้อ Ford Fiesta 1.6 รุ่นท็อปเลยนะฮะ นะครับ Ford Fiesta 1.6 รุ่นท็อปปี 2012 คันนี้นะฮะอย่ามันมีความพิเศษตรงไหนแล้วอย่า ถ้าไม่มีความพิเศษเขาเคยเอามาขายบ่นะระดับ Pakorn Rodban แล้วนะพิเศษตรงที่ เป็นรถบ้านมือเดียวที่ซื้อจากเจ้าของเดิมมาโดยตรงนะครับพิสูจน์ได้ที่หน้าเล่มนะแล้วก็ข้อที่สองคือนะครับ เป็นรถที่ไมล์น้อยมากๆเจ้าของไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับรถปี 2012 นะแต่ไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับไมล์แท้เลยแสนต้นๆอย่า มันเซอร์บานบาร์ตนาจะเด้งนะครับเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยตัดสินใจขาย ตัดสินใจขายรถเก๋ง อย่าช้าใหญ่ไม่ค่อยได้ขับไปไหนเลยขายให้เต็นท์ดีกว่า <laughs> เจ้าของเดิมบอกอย่างนี้นะครับนะก็เลยเอามาแต่งเป็นลิเกร้องกันเลยนะครับแล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานเลยนะฮะไม่ได้เอามาติดเองไอ้ตามที่ข้างร้านข้างนอกนะฮะมันติดมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นความเหนียวความยืดหยุ่นจึง เรียกว่าเป็นพิเศษเลยไม่ต้องห่วงว่าจะแตกหักง่ายนะครับนะฮะนี่คือข้อพิเศษนะครับแล้วก็เบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับเบาะหนังจากโรงงานนะครับไม่ใช่เบาะที่เอามาทำใหม่นะครับเรียกว่าของเดิมๆติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับนี่คือความพิเศษของรถคันนี้นะครับแล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS เนี่ยสนอมเตอร์นะเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยรุ่นท็อปแล้วเคยธรรมดาที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับแฟนๆที่อยากได้รถเก๋ง กระทัดรัดปราดเปรียว สะดวกในการเดินทางแบบใช้ทำเวลาขับไปทำงานอย่างเงี้ยชะวะชะแวะจะเก็ตจะกดไปเลาะตามนู่นนี่นั่นได้นะฮะเพราะด้วยความคล่องตัวเนี่ยฝาก Ford Fiesta 1.6 รุ่นท็อปปี 2012 คันนี้ไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยนะครับนะฮะกระจกข้างปรับไฟฟ้า นะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าง่ายมากนะสะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอีกเนี่ยนี่ธรรมดาที่ไหนนะฮะปรับเล่นได้ทุกระบบเลยอยู่ที่พวงมาลัยนะครับเพราะว่าเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับนะมีไฟตัดหมอกด้วย นะมีหมอกปุ๊บไฟตัดหมอกจัดให้นะครับ วิสัยทัศน์ ทัศนวิสัย ใหญ่ข้อใหญ่เตราเนในการขับขี่ดีมากนะครับ <laughs> แอร์เย็นสบายนะแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะ เปิดตอนเย็นเย็นถึงเช้าเลยนะ <laughs> นะครับแล้วก็วิทยุ CD MP3 AM FM Bluetooth แล้วก็ช่องอักนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งฟังได้เลยนะครับมีเพลงเพราะๆแล้วแต่ท่านจะเปิด <laughs> นี่คือความพิเศษของรถคันนี้ครับราคาเบาๆราคาไม่แพงนะระดับ Pakorn Rodban แล้วเขาไม่ขายรถแพงหรอกนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิดด้วยนะครับช่วงวิกฤตโควิด -19 นะฮะยังไม่ขึ้นเป็น 2021 สักทีเลยอยู่ 19 อยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของประเทศไทยเรานะฮะที่ ประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะครับตอนนี้อุณหภูมิก็โอ้โหทะลุเกือบ 40 องศานะฮะในหลายๆพื้นที่นะครับทำให้เชื้อโควิดนั้น ไม่เติบโตเท่าไหร่นะครับไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่เพราะโควิดมันจะแพ้ความร้อนนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องให้ความร่วมมือในการป้องกันตัวเองไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสปิดปากล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะฮะหรือล้างด้วยเจลนะครับก็ทำให้ โรคโควิดบ้านเราค่อยๆซานะครับก็ ผมได้แต่หวังว่าเหตุการณ์คงจะเข้าสู่เหตุการณ์ปกติภายในเร็ววันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องจะประกอบอาชีพกัน เหมือนเวลาที่ปกติทั่วไปนะครับเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับจาก Pakorn Rodban ครับนะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับอยากได้รถเก๋งสวยๆผมฝากคันนี้เลยนะครับซื้อมาสดๆร้อนๆและเป็นรถเก๋งที่ไม่เคยขับชนนะไม่เคยขับชนไม่เคยขับจันไม่เคยขับระยองยี่อะไรชนจันระยองเกี่ยวอะไรกับรถแล้วเอาก็ชนมันอยู่ใกล้ระยองนะชนจันระยอง <laughs> มันไม่ใช่แบบนั้น หมายถึงว่าขับไปประสบอุบัติเหตุหรือชนกันไม่มีแน่นอนสังเกตที่ไฟนะครับนะไฟทั้งสองข้างยังไม่เคยได้เปลี่ยนนะครับนี่คือสีของไฟหน้ารถนะครับ คือถ้ารถที่ชนผ่านการชนมาแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไฟมันก็จะไม่เหมือนกันแต่นี่ไฟเรียกว่า เดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยบี้รอยย่นอะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่รอยหมองๆนะครับเพราะว่าใช้งานมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเนาะอย่างที่ผมบอกไม่แค่แสนต้นๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันคันนี้นะครับราคาก็ไม่แพงค่างวดก็ไม่แพงนะครับนะฮะ ก็มีโปรโมชั่นแถมปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับแถมปุ๋ยเหมือนเดิมมีปุ๋ย สองสูตรนะครับปุ๋ยเคมีอย่างดีสูตรมาตรฐานโลกนะฮะตรายูเทิร์นนะครับมีสูตร15 40เนี่ย ได้ยินผมพูดแล้วไม่ต้องระมูลปัวนะ <laughs> ไม่ต้องระมูลปัวนะ15 40คือสูตรปุ๋ยครับแล้วก็มีสูตร20 33นะครับเอาทำไมต้องมี2สูตรแล้วเอ๊ะเคยจะไม่มี2สูตรบอกสูตรนี้เขาเอาไว้หว่านตอนเร่งการเจริญเติบโตนะฮะบสบาเราก็เร่งให้ข้าวโตเร็วๆนะส่วนสูตรนี้เร่งให้ข้าว เรียกว่าบำรุงการ อย่างข้าวตั้งครรภ์เนี่ยบำรุงให้มันออกรวงแบบเต็มๆนะ นี่มี2สูตรนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการไพเราะข้าวด้วยเนาะชาวไร่ชาวนาของเราเอ๊ะอะไรไพเราะข้าวแล้วเอ๊ะไพเราะก็ปลวกแล้ว <laughs> หวานข้าวปลวกซะเรานั่นเองครับก็ฝากไว้ด้วยมาซื้อรถได้ปุ๋ยหรือท่านอยากจะได้ปุ๋ยเพิ่มท่านก็ซื้อปุ๋ยที่ร้านเราเราก็ขายนะ <laughs> มาที่ Pakorn Rodban แล้วไม่ต้องห่วงเอาถ่ายรอบๆคันเลยนะเดี๋ยวจะได้บอกราคานะครับ ถ่ายให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเข้ามาใหม่เลย มีปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเรามี ซื้อเพิ่มก็ได้นะครับปุ๋ยนี้ใช้ดีจริงๆนะครับอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับใช้ดีจริงๆนะ วานอะไรอันนั้นสวยหมดนะ <laughs> สบายโอ้ยเมื่อแต่ ละออจะนาบาทฟอร์ดเฟสต้านะครับฟอร์ดเฟสต้า นะฮะรถเก๋งกระทัดรัดนะครับคล่องตัว ที่สำคัญครับเครื่องดีเกียร์ดีไม่มีสั่นไม่มีกระตุกเลยนะครับนะเชื่อผมเพราะผมขับดูแล้ว เพราะรถทุกคันก่อนที่จะเข้ามาไลฟ์สดผมจะทดลองขับดูทุกคันนะเพื่อที่จะดูว่าข้อดีข้อด้อยมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่โกหกแน่นอนนะครับเครื่องดีเกียร์ดีมากไม่มีกระตุกเลยนะครับคันนี้ ครับดีมากๆนะครับ ให้ดูข้างในนะครับให้ดูข้างในกันคร่าวๆก่อนเพราะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับเอามาถึงก็เอามาไลฟ์เลยนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะหลังจากที่ เดี๋ยวเราจะเอาไปปะแป้งแต่งหน้าทากวนอิมให้ก่อนแล้วจะเอามาไลฟ์ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยครับนี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเบาะหนัง จากโรงงานเลยนะครับนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แอร์เย็นสบายวิทยุฟังเพลงเพราะๆนะครับ เบาะหนังสวยข้างในสะอาดนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตจากโรงงานนะฮะไม่ใช่สเกิร์ตที่มาติดข้างนอกเอานะครับเพราะฉะนั้น ความยืดหยุ่นความเหนียวความทนทานนี่ย่อมมีกว่าสเกิร์ตที่ติดเอง จาก ร้านข้างนอกนะครับนะฮะล้อสวยมากครับนี่ ละออนะบัตรกล่องแม็กสวยนะครับดอกยางก็ยังเต็มอยู่ ขับได้นานนะครับขับได้นานเลยทีเดียว นะฮะ บ้าเพชรเลย บานคันนี้เต๋าเมื่อแต่ บานประปวนมือนึ่งเลยบาน <laughs> นะครับนะฮะเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะคันนี้อ้าวทีนี้ผมจะได้บอกราคากันแล้วนะครับนะนี่คือ Ford Fiesta 1.6 รุ่นท็อปปี 2012 นะครับระบบเกียร์ออโต้นะฮะมีเบาะหนังแท้จากโรงงานถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานนะครับไมล์แท้น้อยมากๆแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับแสนต้นๆกิโลนะฮะอย่าเมไหนเต็กเมไหนบาทนะฮะแล้วกระจกข้างปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีไฟตัดหมอกมีแอร์เย็นๆเปิดตอนเย็นเย็นถึงตอนเช้าอย่า <laughs> เบอร์ตอนละเอียดจะเจี๊ยดาวตอนปรึติดธรรมดาที่ไหนนะฮะวิทยุซีดี MP3 นะมีช่องอักมีบลูทูธแล้วแต่ท่านจะเลือกฟังอย่างใดอย่างหนึ่ง AM FM ก็ได้นะครับราคาอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นเยอะท่อเมนบาท យ៉ា 229,000 ប៉ុណ្ណោះឯងបាទយីលក់គោពីរទិញរថបានទៅបាទបាទ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นก็นะครับเคาะมาเลยนะครับที่ช่องเพจ Facebook Pakorn Rodban นะครับหรือจะโทรมาที่ 0819679671 ก็ได้เนอะนะครับนะฮะราคา 229,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ นะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ <laughs> เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับงวดแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะ
รถใหม่ ข้อมูลใหม่ ดาวหมุนเครดิตดีฟรีดาว
นะครับก็เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนะฮะส่วนถ้าเครดิตทั่วไปก็ดาว 19,000 นะครับนะฮะ คำว่าบางคนบางท่านสับสนไอ้เครดิตดีกับเครดิตไม่ดีนี่มันเป็นยังไงแล้วนะฮะเครดิตดีก็คือหมายถึงว่าท่านที่เคยผ่อนของมาก่อนนะฮะผ่อนของมาก่อนแล้วส่งดีนะครับไม่มีล่าช้าไม่มีค้างนะครับไม่ว่าท่านจะผ่อนอะไรก็ช่างแต่ผ่อนเมียไม่เกี่ยวเนอะนะครับผ่อนอย่างผ่อนรถผ่อนบัตรอีออนผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือจะผ่อนธกส.อะไรก็ช่างนะครับ เขาเรียกว่าคนมีเครดิตนะครับแล้วท่านส่งเป๊ะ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 เนี่ยเครดิตท่านจะดีนะครับท่านก็จะสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ผ่อนเมียไม่เกี่ยวนะผ่อนเมียนี้ไปคุยกับแม่ยายเอาเอง <laughs> ส่วน เครดิตทั่วไปนะฮะเครดิตทั่วไปก็หมายถึงว่าท่านที่ยังไม่เคยผ่อนอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่เราถ่ายจอเอ้า ก็วันนั้นฉันขี่มอเตอร์ไซค์ฉันยังมีเร่งมีผ่อนเลยไอ้นั้นมันผ่อนคันเร่งไอ้นี่หมายถึงผ่อนของนะครับท่านที่ไม่เคยผ่อนอะไรทั้งสิ้นไม่เคยเป็นหนี้พูดง่ายๆนะครับคือเรียกว่าเครดิตทั่วไปอันนี้จะต้องวางดาวอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับอันนี้อธิบายให้ท่านฟังเนาะนะครับ <laughs> ท่านจะได้เข้าใจนะฮะบางท่านไม่รู้จริงๆนะไม่ทราบจริงๆว่าไอ้เครดิตดีกับไอ้เครดิตทั่วไปนี่มันเป็นยังไงแล้วนะฮะ <laughs> ก็อธิบายให้ท่านฟังแล้วเนาะคร่าวๆส่วนรายละเอียดเต็มๆนั้นก็ให้ท่านสอบถามมาที่พนักงานที่ร้านของเรานะฮะเดี๋ยวจะมี แอดมินคอยตอบคำถามอย่างละเอียดทีเดียวเลยว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเพราะว่าการออกรถ แต่ละอาชีพนั้นนะครับจะใช้เอกสารไม่เหมือนกันนะครับ อาชีพนี้อาจจะใช้อันนี้อาชีพนั้นใช้อันนั้นอายุเท่านั้นอาจจะต้องใช้คนค้ำหรืออะไรต่างๆมีข้อปลีกย่อยอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านสอบถามมาได้ที่ แอดมินของเราเลยนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าการออกรถที่ Pakorn Rodban นั้นนะครับทุกอย่างเป็นไปได้นะครับท่านอย่าเพิ่งคิดว่าโอ๊ยไปออกรถที่อื่นมามันออกยากหรือว่าคิดไปเองยังไม่เคยไปออกที่ไหนแต่คิดไปเองว่าการออกรถแต่ละที่แต่ละคันนี่ออกยากอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะมีทะแนะเยอะอะไรคือทะแนะแล้วไม่เคยได้ยินแต่ทนายไอ้ทนายก็เขาว่าความแต่ไอ้ทะแนะนี่คือช่วยบอกนู่นนี่นั่นนะเรียกทะแนะนะฮะบางทีทะแนะในเรื่องดีก็ดีไปทะแนะไอ้เรื่องไม่ดีก็เรียกว่าตาตัวใครตัวมัน <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อใครให้ท่านมาถามที่เต็นท์ของเราเลยหรือจะ inbox มาถามทางเพจก็ได้หรือโทรมาที่ 0819679671 ก็ได้ท่านจะได้รู้รายละเอียดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ที่ Pakorn Rodban นะครับออกรถได้ทุกอาชีพผ่านทุกคันดันทุกเคสอยู่ที่ไหนของประเทศไทยอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ไว้วางใจทีมงาน Pakorn Rodban นะครับที่นึ่งหมามปื้อกระสังบัตรนะฮะเต็นท์มี2ที่เนาะที่บ้านว่าแล้วก็ที่ อำเภอกระสังนะครับข้ามทางรถไฟไปท่านก็จะเห็นป้ายบจก. Pakorn Rodban พร้อมทั้งรถจอด อยู่หน้าร้านนะครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็แวะไปดูไปชมไปทดลองขับกันได้เราไม่ว่ากันนะครับหรือจะมาทั้งสองที่ก็ไม่มีปัญหานะครับนะฮะมีบริการหลังการขาย นะครับบริการหลังการขาย3 เดือนนะ ประกันเกียร์ประกันเครื่องยนต์ หรือ ครบ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะทิ้งขว้างท่านนะครับนะฮะแล้วก็แถมปุ๋ยแถมแมสปิดปากนะครับช่วงนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้วเครื่องถ่ายทอดสดก็บางทีมันอาจจะตัดไปก่อนก็ต้องขออภัยนะฮะถ้ามันไม่จบแล้วตัดก่อนเนาะนะครับบริหารงานโดยเสี่ยปรเมศเสียงวังเวงและเจสำราญเสียงวังเวงคนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับที่หนึ่งมาอำเภอกระสังเพราะฉะนั้นก็ติดต่อเราได้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้เนาะนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ รถเก๋งคันนี้ที่เข้ามาใหม่ๆคันนี้นะครับนะฮะรีบเคาะมาเลยก่อนที่คนอื่นจะมาเอาไปก่อนนะครับ Ford Fiesta 1.6 รุ่นท็อปเลยนะฮะปี 2012 นะครับเกียร์ออโต้นะครับ รถกระทัดรัด เพรียวนะฮะคล่องตัวมากแล้วเครื่องดีมากไม่ว่าจะเป็น เครื่องดีเกียร์ดีแล้วก็ คันส่งคันชักปีกนกอะไรต่างๆนี่โอ้ย เปรี้ยนะครับช่วงล่างแน่น อะไรคือปีกนกอะไรคือคันส่งคันชักแล้วคันส่งคันชักปีกนกก็คือระบบที่ ช่วยให้รถแบบ นิ่งนะครับเป็น ก็เรียกว่า0 1 2 3ดีมากนะฮะพวกนี้ยังแน่นอยู่ ระบบการคุมรถเองจะออกจากพวงมาลัยมามันจะเข้าสู่ พวกคันส่งคันชักปีกนกทั้งหลายแหล่นะครับนะฮะช่วงล่างดี นะครับผมก็พูดภาษาช่างไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่แต่ถามว่ารู้ไหมรู้แต่อธิบายแล้วไม่ค่อยจะเข้าใจ <laughs> ก็ได้แต่พูดให้ท่านที่รู้ท่านก็จะเข้าใจเองนะครับนะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วมีเสน่ห์ครับคันนี้โดยรวมแล้วมีเสน่ห์นะเชื่อผมเถอะผมเรียนมา <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยววันต่อไปผมจะนำรถสวยๆช่วงนี้รถเข้าใหม่หลายคันนะครับรถเข้ามาใหม่หลายคันเนื่องจากว่า คันเก่าๆเราทยอยขายตอนนี้ก็ยอดจองก็หลายคันนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาดูรถที่เต็นท์เราไม่ขาดสายนะครับนะฮะเรียกว่ามีกำลังใจทำงานขึ้นเยอะนะครับมีกำลังใจทำงานขึ้นเยอะเลยนะครับลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจนะครับเราก็ มีกำลังใจในการขายนะครับยอดจองก็หลายคันนะครับเท่าแก่เราก็ มีกำลังทรัพย์ที่จะไปซื้อรถบ้าน คันใหม่ๆมาให้ท่านได้เลือกซื้อต่อนะครับนี่เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นเองครับนะฮะก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านที่เข้ามาชม ในช่วงของผมไลฟ์สดนะครับเรียกว่าขอให้มีเงินมีทองกันทั่วหน้าอย่าได้เจ็บอย่าได้จนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ถูกหวยถูกหวยถูกหวยรางวัลที่2 3 4 5เอ้าแล้วรางวัลที่1เหลารางวัลที่1เดี๋ยวผมถูกเอง <laughs> ก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ